สวนสัตว์เฉิงตูมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเกดคนดีคนเดิมจะพาไปดู มีหมีแพนด้าที่นั่งกินนอนกินไปซะทุกตู้ คือมันเป็นแบบนี้ทุกตัวเลย
แล้วแกจะให้ฉันทำอะไร
คุกกี้ก็อร่อยช็อกโกแลตก็อร่อย
ขอกินวันละหน่อยได้มะ
จ๋าเรียกว่า chubby เขาเรียกว่า cutie ฟงเต็งมิลาซิกเนเจอร์
เพิ่งรู้ว่าหมีแพนด้ามันน่ารักเนาะมีเสือดำอ้วนตุกแบบ ไม่เดินเลยอะนอนอย่างเดียว มีหมีเก่าๆ เก่ามาก ส่วนนี่คือแพะสายลับที่กำลังกินหญ้าเงียบเงียบเงียบแต่ความจริงนั้นกำลังแอบดูโอบ
ฉันเห็นนะว่าเธอแอบมาดูเพื่อนฉันขี้ราฉันเห็นนะฉันจะโฟ
อันนี้ซีบราจีบกันอยู่มั้ง
มาง้ออ่ะ ขอโทษนะที่วันนี้เหวี่ยงใส่อีกแล้วอ่ะ
อืมไม่เป็นไร
อันนี้ลิงบอทตัวนุ่มฟู โดนล็อกโปรแกรมให้โหนไปจนกว่าจะช็อต อันนี้เป็นบอทลิงตุดติดเชื้อ โปรแกรมมาให้ก้าวร้าวป่าเถื่อนอันตรายว้าอันนี้หุ่นขี้ผึ้งแรดกับนกปลอม อันนี้เสือดาวเกษียณน่าจะไม่วิ่งแหละ อ้วนมากมีหนอกที่คอ และดูบอลมัน
มาบูลลี่กูไปละเขาสั่งให้ด่วนฉันก็ตะวุน
อันนี้นักแสดงหมีแพนด้าแดงขอกลับบ้านไปกินของว่าง
อย่ามายุ่งกับฉันฉันเลิกงานแล้ว
อันนี้เดินทางง่ายมาก นั่งเมโทรไปลงที่ Chengdu Zoo ออกทางออก เอ ก็คือถึงเลย